หยบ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 ต้นแอปเปิลอร่อยมากเลยนะเพื่อนหยบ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 
แรมแรมแรม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเรื่องกินอะไรเนี่ยหยบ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 
เฮ้ยกลาง กิน อร่อย
เออได้เวลาหาโค้ดใหม่แล้ว เออเข้าทางนี้เลยแล้วกัน เออมุดเข้าไปเลย
โอ้ยปวดท้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรมันอยู่ในลำไส้เนี่ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยฉันบอกแล้วไงว่าอย่ารีบกินค่อยๆกินเข้าใจไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ขอกินหน่อยขอกินหน่อย กินแก เอากัดหัวเลย แทะเล่นเลยเอากัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ๆท้องก็ร้องขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยอยู่ๆก็รู้สึกหิวขึ้นมาเพื่อนๆเฮ้ยเดี๋ยวนะจะเจอวัตถุดิบแล้ว เออเสร็จเจอแล้ว
โอ๊ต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 
เออนี่ไงโอ้ยมันร้องอุดอูนะตัวแบบเนี้ยเออจะชอบมากเลยนะตัวแบบเนี้ยโอ้ยไขมันมันเยอะมากเฮ้ย
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต โอ๊ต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 โอ้หมูปีศาจไปแล้ว
เออชิบหายเออเฮ้ย
โดนปรสิตเข้าสิงแล้ว โอ้ขอกินนะ
อ้าว แขนใจอะ
ได้การได้การเลยเย้กิน โอ้กินหน่อยขอกินหน่อย
ชิบหายแล้วอ่ากระถางระเบิดจ้า
ทำอะไรจ้า
อ้า
โอ้กินกินหมูกิน
ว
โอ้หนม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 อร่อย โอ้ยไม่ได้กินคนแบบนี้มานานแล้วอร่อยจริงๆเดี๋ยวมันก็แก่แล้วล่ะ ขอกินแกหน่อยจะจะจะมันรู้ดิ โอ้ยโอ้ยดาบมันขยับเองได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแขนหลุดหมดเลย
เออจับแมวเฮ้ยเออจับย่างหมูหันซะเลยเฮ้ยเออพอเอาแขนออกมันก็เป็นหมูธรรมดาเนี่ยแหละเฮ้ยเออเสร็จจนแหละเสร็จจนแหละเฮ้ยเฮ้ยพร้อมกินแล้ว
บักแตงโม
โอ้ยโดนไฟอีกโอ้ยโอ้
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาลังกา
ยโอ้ยโอ้โหกินหอมมากเลยหุยหุยหนังหมูด้วยเอ้ยขอกินหน่อยละกันเลยโอ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้วอุ้ยกำลังร้อนๆเลย โอ้ยร้อนเกินไฟมาอีกแล้วเนี่ย โอ้ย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 หนังหมูปีศาจของเจงอ่ะโอ้ยโอ้โหมันติดไวรัสด้วยกันเนี่ย
ขออนุญาตกินหน่อยนะแกไปขอกินหน่อยยำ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 อุ้ยอร่อยจริงด้วยอร่อยจริงด้วยขอกินด้วยอุ้ยหนังหมูก็เกิบ
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
ผมนั่นคือจิงโจ้ไม่ใช่โจโจ้โจ้
เลยอ่ะอุ้ยอุ้ยฟินฟินฟิน
ฮ่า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 
โจ้โจ้หน้าผมแหลมๆนิดนึงตัวผมเฉียวเฉียวมันจะเรียกเอาต้นได้แต่เลย
เฮ้ เฮ้ไหนไหนแบบนี้ โจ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 จริงโจ
โอ้
โอ้ยแกมามันจะมันมัวเบื่อฉันตายอ่ะโอ้ยฮ่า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 
บอย
โจโจ้ป้าหอมโอ้ยโอ้ยเนี่ยมันโจโจ้ชัดเลย
โอ้ โห
นี่นี่ถีบได้เลย โอ้
หน่อยนะแก
จิงโจ้ นะจิงโจ้
นี่ช้างปลารอเลยหุยโอ้ยเอาไปกินนี่ปลาหิวโหยนี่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 ใช้ขวานเลยจับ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 จัดเลยจับเลยจับจับจับ
โอ้เขาใหญ่มาก แขนขาขาดวะ กลายเป็นแตงกวาดองไปแล้วกินมนุษย์
ได้ ได้กินมนุษย์ กูดบอยมัน ได้
กินมนุษย์กุดบ่อย
แบบแบบ
กินมนุษย์
กูดกูดกูดบอย แบบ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 กูด
บ่อย
เอ้
หัวหอมหอม
ยนี่ตัวอะไรวะเนี่ยนี่ม้าลายเหรอม้าลายทำไมเหลือแต่กระโหลกวะเนี่ย
วิชานินจา คุณไหน เนี่ยไปกินซะ
บ้า
นี่
เจ็บฉันเหรอ
เอาเวรแล้วไงเวร
เออไม่ได้
กินมาได้เลย
แล้วไง
แล้วเออ
มนุษย์เนี่ย
เออ
ได้หอมแบบ
รำรำรำอืมอืม
หอมหอม มัวอร่อย
อืมเปรี้ยวไปเลย
โอ้ยจะไม่จะเกิดจะไม่เลือด
เออน้ำเยอะดิ
ก็กินไหน
จะไม่ตายเนี่ย
เออขอกิน
ไหน
เออน้ำน้ำ
ตายอีกแล้ว
ไหนไหน
เออปล่อย
เฮ้ย
เว้ย
เออปล่อยนะ
ปล่อยจากนั้นก็
โอ้ยมันแตงโมแล้ว
นี่พยศ
แล้ว
แล้ว
เอาไปนะเว้ย
เอาไปจาก
หลังแก
เฮ้ยสู้เว้ย
เออ
เฮ้ยดาบอันเดียวก็สู้
ไอ้ทำอะไรฉันเลยนะ เอาไปเนี่ยพลังจอมไม่อัปปัง จอมไม่ระเบิดนะเอาไปกินระเบิดนะ
เบบี้
ระเบิดเลย โอ้
โอ้ยโดนระเบิด
ไม่
เฮ้ยปลาเลยรวบรวมปลาเลยกระโดดเลยเฮ้ยเจอแล้วนี่ร้านบอสสินะเฮ้ยเฮ้ยขอหน่อยละกันอ่ะ โอ้ย โอ้ยมากินขานี่ก็ไปแล้ว อย่าอย่าอย่า
กลามงอ
มันจะเอาขาฟาดแล้ว
นั่นไม่ใช่ขาข้า
ไอ้
นี่ไงขาข้า
เอ้ยก่อนหนีก่อนแล้วเว้ยเฮ้ยเอ้ยใครจะสู้ก็สู้จะหนีละ
อามอามอาม
เอ้ยหนีหนีหนี ไอ้เจ๊ไหนอ่ะ
เออหนีไม่เล่นละ
โอ้ยโ
โอ้ยโอ้ยเออโอ้ยโอ้ยหัวโนมาเลย
หนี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 
จ้านี่ไม่หนีไม่หนี ข้านี่แหละลัดบอสตัวจริง
เออสวัสดีครับอืมเออเหมือนอสูรเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยเออขอใช้ปลาตะวันหน่อยนะครับเออปลาตะวันเอาไปกินซะโอ้
ไอ้ของแบบนั้นมันทำอะไรข้าไม่ได้
โอ้ปลาตะวันเอ
ไม่ ไฟมาตัวข้า
้ ย
โอ้ยข้าเกลียดพวกใช้ไฟเจ๊ง
เออสูตรลับในวันนี้เราจะปรุงเนื้อยีราฟยังไงนะมันมีบอกไหมเนี่ยเออขั้นตอนการปรุงเนื้อยีราฟเอาไปต้มสักสองชั่วโมงแล้วก็ลอกหนังมันออกกันนะโอ้โห
ยำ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 หวานมาแอปเปิ้ลไงเนี่ยยีราฟเนี่ยสุดยอดเลยหวานยำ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 อร่อยอร่อยอร่อยโอ้ไม้โอ้ไม้
จะต้มจะผัดหรือจะทอดก็ดี นี่สุดยอดไปเลยเนี่ยเนื้อยีราฟนี่หายากจริงน้ำซุปโอ้โหร้อนราดหน้าตัวเองโอ้โหร้อนอืมอร่อยอร่อยโอ้ยโอ้ยแกงหม้อนี้กินได้ทั้งวันเลยเนี่ย
ยำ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 โอ้ยส่วนขายีราฟนี่มันอร่อยจริงๆก็เหนียวไปหน่อยเนี่ยเหนียวจะตีหัวคนแตกเลยเลยเนี่ยดูนะนี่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 ดูนะนี่นี่นี่ตีหัวไอ้ข้าวโพดเลย
โอ้แต่มัน เอ้ โอ้ยหัวหมุนเลย เอ้ยกำลังจะกินเค้กหวานหวานของม้าลายซะหน่อยอ่ะเฮ้ยเอ้ยเค้กม้าลายเฮ้ยเค้กม้าลายหวานหวานเฮ้ยมันจะไม่ตายมันจะไม่ตายกันเหรอเนี่ยชิบหายแล้วกำจัดไม่หมดเลยเอ้ยตัวเนี้ยตัวสิงร่างเลยปรสิตเนี่ยเฮ้ย
ขอสิงล่างหน่อยฮะ
เอ้ยนี่ตู้นี่
เออลูกข้าเหมือนกันไหมล่ะ
โอ้ย อ้า
เออกังกัง เออเจอสิงล่างแล้วเปิดนี้ไป เอออยู่แล้วนะอยู่แล้ว
ไม่ บักแตงโมเพื่อนวะ ไม่ อะเลย
เออเนี่ย เออกลายเป็นปูอาร์ตละ เออขาแดงเออพวกแกถึงจะไม่รอดหรอกฉันเห็นหน้าพวกแกก็รู้แล้วว่าแกไม่ใช่คน
เฮ้ยขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะโอ้ยเนื้อบักแตงโมสีแดงเลยโอ้ยเหมือนหมูแดดเดียวเลยขอได้ไหม
กูไม่ใช่หมูนะเว้ย
เออนี่นี่ขวานขวานโอ้ยโอ้ยปวดหลังโอ้ยโอ้ยปวดหลังมากเลยตอนนี้วะเนี่ย
กินแกก่อนได้ไหม